พาคุณผู้ชมไปติดตามกรณีพิพาทที่ดินที่ตำบลแสมสารจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยที่เรื่องจะบานปลายมีความขัดแย้งมากขึ้นนะคะ ระหว่างชาวบ้านที่ไม่อยากจะเช่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่มาก่อน กับฐานทัพเรือสัตหีบที่นำที่ของตำบลแสมสารไปขึ้นอยู่กับที่ราชพัสดุค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าตำบลแสมสารไม่ใช่เกาะแสมสารนะคะ แล้วก็มีพื้นตำบลแสมสารนี้อยู่บนพื้นที่ของปลายแหลมฝั่งทะเลสัตหีบ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสอง ตารางกิโลเมตร สองพันหกร้อย ครัวเรือน รวมประชาชนแล้ว หกพันสี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะ เป็นพื้นที่ภูเขาแล้วก็ที่ราบชายฝั่งทะเล แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เราไปดูพื้นที่กันก่อน เพราะปัจจุบันนี้เขามีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกของตำบลแสมสารนะคะ อยู่ข้างล่างสุดค่ะ สีเขียวนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของชุมชนแล้วก็บ้านแสมสาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านจะต้องนำหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าอยู่มาก่อนไปต่อสู้เรียกร้องเอาพื้นที่คืนมา พื้นที่จุดที่สองค่ะ เป็นเขตห่วงห้ามของกองทัพเรือ สีชมพูตรงกลางนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ แต่ก็พบว่ามีการเข้าไปทำประโยชน์ แล้วก็มีรีสอร์ทเข้าไปอยู่บ้างบางส่วนเหมือนกัน พื้นที่ที่สามข้างบนค่ะ สีส้มเป็นพื้นที่นำร่องในการแก้ไขปัญหาที่ดินแสมสาร จะคล้ายๆกับพื้นที่แรกก็คือพื้นที่หนึ่ง พื้นที่สุดท้ายค่ะ คือพื้นที่สี่เป็นที่ดินหลวงเป็นเขตห่วงห้ามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ของนสลหรือที่เราเรียกว่าหนังสือสำคัญสำหรับที่ดินหลวงนั่นเองค่ะ มาถึงในปีนี้นะคะ ที่กองทัพเรือพยายามที่จะเรียกร้องให้ชาวบ้านออกมาเช่าพื้นที่ ชาวบ้านก็ต่อต้านค่ะ แล้วก็เห็นว่าการปฏิบัติงานบางส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม เรื่องราวเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงพื้นที่พร้อมๆกันกับทีมล่าความจริง คุณเนื้อแพรพงษ์สุวรรณค่ะ
เราอะอัดอั้นตันใจกันทุกคนเลยที่เนี่ย ใช้ไฟก็ใช้ไฟแพงของทหารนะมาบีบทุกอย่างถ้าใครไม่ไปเซ็นนะภายในวันที่สามสิบกรกฎาคมนะ จะต้องใช้ไฟแพงอีกด้วย
เอกเอกสารก็มีบอกว่ายื่นยื่นคำร้องขอเช่า เออ เช่ามาเอ๊ะทำไมไม่มีบอกว่าสามสิบปีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วว่าเช่าสามสิบปีเนี่ยมันไม่มีบอกผมก็ถามบอกว่าเอาถ้าเซ็นเช่าแล้วปลูกสร้างได้เลยไหมไม่ได้ อ้าว อย่างนี้ทำไงเนี่ยแล้วขอน้ำขอไฟได้เลยไหมไม่ได้เหมือนกับรอให้เราไปเซ็นน่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านตำบลแสมสารที่มีต่อสัญญาเช่าที่ราชพัสดุกับฐานทัพเรือสัตหีบ โดยสัญญาเช่ามีกำหนด สาม ปีถึง สามสิบ ปี แบ่งออกเป็น สาม ระยะ แต่ข้อความในสัญญา บางส่วนระบุถึงข้อปฏิบัติในการเช่าพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านมองว่าไม่เป็นธรรม ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่เป็นเสมือนการเพิ่มอุณหภูมิของความขัดแย้งคือปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่แสมสารโดยไม่มีหมายค้น โดยเจ้าของรีสอร์ทอ้างว่าเปิดรีสอร์ทมานานได้เพียงสี่เดือน แต่ยืนยันว่าไม่ได้บุกรุกที่ดินเพราะเป็นพื้นที่ของครอบครัว และเคยใช้ประกอบธุรกิจในครอบครัวมานานแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนจึงหันมาเปิดเป็นรีสอร์ทแทน
เมื่อวานนี้มีทหารเข้ามา เข้ามาถึงข้างในตัวรีสอร์ทมาถึงในร้านกาแฟนะคะแล้วก็ถือปืนมากันทุกคนเลยค่ะครบหมดทุกคนแล้วก็มาล้อมตัว ล้อมไว้รอบๆตัว แล้วก็หนูมีหนูอยู่คนเดียวเขาก็ล้อมรอบตัวหนู
จากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากฝ่ายกองทัพเรือได้รับคำอธิบายว่าในตำบลแสมสารมีรีสอร์ทเปิดขึ้นกว่า สี่สิบ แห่ง บางแห่งเป็นนายทุนเข้ามาบุกรุกพื้นที่ สำหรับการตรวจค้นรีสอร์ทนั้นต้องทำตามหน้าที่เพราะเป็นที่ราชพัสดุ จากปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งข้อพิพาทการอ้างสิทธิในที่ดินและการตรวจค้นรีสอร์ททำให้ชาวบ้านตำบลแสมสารยื่นเรื่องให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเข้ามาตรวจสอบ เพราะหากสู้ด้วยกฎหมายอย่างเดียวคงเถียงกันไม่จบ แต่อยากให้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชุมชนเพราะมีหลักฐานแน่ชัดว่าชุมชนแสมสารมีมานานกว่าหนึ่งร้อยปี อีกทั้งอยากให้ตรวจสอบที่มาของเอกสารสิทธิที่ดินเพราะความไม่รู้กฎหมายที่ดินทำให้เกิดปัญหาในปัจจุบัน การลงพื้นที่ของอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำให้ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของชุมชน โดยนางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติบอกกับทีมล่าความจริงว่า บางโซนของตำบลแสมสารมีการตั้งบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่น น่าเชื่อได้ว่าอยู่กันมานานเช่นเดียวกับที่ดินทำกิน ส่วนพื้นที่ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมคือจุดที่ทำธุรกิจและรีสอร์ทเบื้องต้นพบว่าส่วนใหญ่เป็นของชาวบ้าน
ได้เห็นสภาพการอยู่อาศัยของชุมชนน่ะนะคะ ซึ่งโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นโซนที่ อยู่กันหนาแน่น แล้วก็ น่าจะเป็นที่เชื่อได้ว่า อยู่มานานจริงๆ แต่ส่วนที่น่าจะต้องเข้าไปดูอีกนะคะ คือส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ทำธุรกิจนะคะ ส่วนที่เป็นรีสอร์ท
การปลดชนวนปัญหานี้หนีไม่พ้นการหาทางออกร่วมกันกับผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เข้าไปพบหารือในเบื้องต้นมาแล้ว
ผู้บัญชาการทหารเรือสัตหีบแล้วก็ทีมงานของท่านเนี่ย ได้ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะอุ่นใจค่ะว่าท่านบอกว่า ไม่ได้มีแนวทางที่จะข่มเหงรังแกประชาชนแต่อยากจะให้ ให้ทำตามกฎหมายนะคะทำตามพระราชหัตถเลขาของรัชเกล้ารัชกาลที่หกแล้วก็เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะแล้วก็จะพยายามที่จะยืดหยุ่นให้ชาวบ้านเนี่ย ได้สิทธิในการอยู่จนถึงรุ่นลูกหลาน
ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาที่ดินตำบลแสมสารจนถึงขณะนี้ทีมกฎหมายของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกำลังพิจารณาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชุมชนและข้อกฎหมายต่างๆให้ครบถ้วน ก่อนเสนอเป็นทางออกสำหรับจัดการปัญหาอย่างยั่งยืนบนความเข้าใจร่วมกัน เพราะนิยามความมั่นคงในยุคปัจจุบันไม่อาจมองข้ามความรู้สึกของประชาชนได้อีกต่อไปธวัชชัยสาวทองคำถ่ายภาพเนื้อแพรพงสุวรรณทีมล่าความจริงรายงาน
หลังจากนี้นะคะคือกระบวนการพิสูจน์ว่าชาวบ้านได้อยู่มานานจริงหรือเปล่าก็หวังว่าหน่วยงานทุกอย่างนะคะจะใช้ทุกๆอย่างที่มีในการพิสูจน์ทราบให้ได้แล้วก็เรื่องจะจบลงด้วยดีระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ